จะโดนยึดและทิ้งทันที เอา power bank ไปเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนนะ จะต้องมีสัญลักษณ์ CCC นะครับนะ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะฮะ เห็นปะมันจะมี CCC อย่างเงี้ย ถ้าไม่มีนะครับขาออกจากไทยเนี่ยท่านสามารถที่จะเอาไปได้นะครับ อย่างเช่นก้อนเนี้ยผมก็ซื้อจากจีนเหมือนกันซื้อแบรนด์ด้วยนะแต่ไปซื้อห้างเนี่ยอันเนี้ยไม่มีนะท่านดูเห็นไหมมันจะมี CE นะครับก็จะประกาศเพิ่มก็ได้ แต่ตอนนี้ถ้าไม่มี CCC ขาไปท่านเดินทางไปได้ แต่ขากลับมาเนี่ยเวลาท่านตรวจของในกระเป๋าท่าน เพราะว่ายังไงเอาไปใส่ในกระเป๋าโหลดใต้เครื่องไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าใส่โหลดใต้เครื่องปุ๊บ เวลาท่านกลับมาไทยท่านจะเจอกระดาษใบหนึ่งแล้วบอกว่าเอา power bank ยึดออกไปนะครับ ท่านก็ต้องเอาขึ้นเครื่อง ทีนี้เอาขึ้นเครื่องเนี่ยถ้าไม่มี CCC ตรงสแกนนะครับนะ immigration อะไรเสร็จปุ๊บท่านสแกนปุ๊บเนี่ยมันจะโดนยึดและทิ้งทันที ลูกค้าเพิ่งโดนมานะครับ สิบห้า สิบหก ยี่สิบ คนนี่คือโดนหมด ทิ้งหมดทันที ตรงสแกนเลย ทิ้งให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ดูให้ดีนะครับ ก่อนไปประเทศจีนตอนนี้ ต้องมีสัญลักษณ์นี้เท่านั้น ถ้าไม่มีอย่าเอาไปนะ โดนยึดแน่นอนนะครับ